CAT SITTER
สวัสดีค่ะ วันนี้ Cat Sitter จะมานำเสนอเรื่องวิธีป้องกันไม่ให้ลูกแมวท้องเสีย สาเหตุของอาการท้องเสียในลูกแมวส่วนใหญ่เกิดจาก สาม สาเหตุหลักๆ ได้แก่ โรคติดเชื้ออาหารที่ไม่เหมาะสม และความเครียดต่อมาในส่วนนี้เรามาดูกันว่า เราจะป้องกันและดูแลลูกแมวที่ท้องเสีย หรือถ่ายเหลวได้อย่างไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ หนึ่ง การทำวัคซีนและถ่ายพยาธิตามโปรแกรมที่สัตวแพทย์กำหนด ต้องบอกเลยว่าอาการท้องเสียจากโรคติดเชื้อไวรัสนั้น ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ทำได้เพียงรักษาแบบประคับประคองอาการเท่านั้น แต่คุณเจ้าของอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะโรคติดเชื้อเหล่านี้สามารถป้องกันได้ไม่ยาก เพียงแค่คุณพาลูกแมวไปทำวัคซีนตามโปรแกรมที่สัตวแพทย์กำหนด ตั้งแต่อายุ สอง เดือน อีกทั้งควรถ่ายพยาธิในลูกแมวตั้งแต่อายุ หนึ่ง เดือนเป็นต้นไป รวมถึงควรถ่ายพยาธิในแม่แมวเป็นประจำค่ะ เพราะอย่าลืมว่าพยาธิบางชนิดสามารถติดต่อมายังลูกแมวทางน้ำนมได้ สอง เลือกอาหารให้เหมาะสมกับวัยของลูกแมว ลูกแมวที่มีอายุตั้งแต่ สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง ปีนั้น มีความต้องการด้านโปรตีนสูง เพื่อเอาไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อ และการเจริญเติบโตส่วนอื่นๆ นอกจากนี้ยังต้องการ ดี เอช เอ ไปช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของสมอง และการมองเห็น และต้องการแคลเซียมและฟอสฟอรัส ไปช่วยเรื่องของการพัฒนากระดูกและข้อต่อ ดังนั้นการเลือกอาหารสำหรับลูกแมว โดยเฉพาะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และแนะนำเลยนะคะ สูตร Purina One สูตร Healthy Kitchen Formula ที่มีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำมาจากเนื้อไก่ ที่สามารถย่อยได้ง่ายเหมาะสำหรับลูกแมวที่กำลังเจริญเติบโต อีกทั้งยังมี ดี เอช เอ ที่เป็นสารที่พบในน้ำนมแม่แมว ที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกแมวเติบโตอย่างสมวัยค่ะ สาม เปลี่ยนอาหารลูกแมวอย่างระมัดระวัง ในช่วงที่ลูกแมวกำลังหย่านมนั้น หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ควรทำคือการฝึกให้ลูกแมวคุ้นเคยกับอาหารใหม่ก่อนที่จะเปลี่ยนอาหารเก่า นอกจากนี้ในการเปลี่ยนอาหารทุกครั้ง ควรใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้แมวได้ปรับตัวและลดความเครียดจากการกินอาหารใหม่ โดยแนะนำให้เริ่มด้วยการผสมอาหารใหม่ลงไปในอาหารเก่าในปริมาณเล็กน้อย แล้วค่อยๆเพิ่มอัตราส่วนเข้าไป จนกระทั่งแมวนั้นสามารถเปลี่ยนไปกินอาหารใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ และ สี่ ลดความเครียดให้ลูกแมว วิธีดูแลและการจัดการความเครียดให้น้องแมวที่ได้ผลดีที่สุดคือ การแก้ไขที่ต้นเหตุ ถ้าเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งกระตุ้นที่ทำให้ลูกแมวเครียด ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาอยู่กับสิ่งนั้นค่ะ เช่น จัดพื้นที่ให้ลูกแมวได้อยู่ในที่ที่สบายใจ เพิ่มจำนวนกระบะทรายหรือชามอาหาร เพิ่มของเล่นต่างๆ ภายในบ้าน การชักชวนเล่นกับน้องแมวหรือทำกิจกรรมที่เขาชอบและบางครั้งอาจให้ขนมหรืออาหารที่อร่อยเป็นรางวัลตอบแทนค่ะ จากที่เล่ามาทั้งหมดเราจะเห็นแล้วว่า อาการท้องเสียหรือถ่ายเหลวในลูกแมวนั้น เกิดได้จากหลายสาเหตุ ดังนั้นคุณเจ้าของจึงควรหมั่นสังเกตอาการผิดปกติให้ดี โดยหากพบว่าลูกแมวมีอาการท้องเสียหรืออาการผิดปกติอื่นๆร่วมด้วย ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันที เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษา แต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมว่าคุณต้องคอยดูแลสุขภาพด้านอื่นๆ ควบคู่ไปด้วยเสมอค่ะ โดยเฉพาะด้านโภชนาการแนะนำอาหารพิวน่าวันสูตร Healthy Kitchen Formula อาหารลูกแมวที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน ที่จะช่วยให้ลูกแมวของคุณมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีข้อมูลดีๆนำมาเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพิวน่าวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Sitter ด้วยนะครับ